ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนจึงยกระดับขีดความสามารถด้านการให้บริการที่โดดเด่นมุ่งให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่ายและเข้าถึงการให้บริการด้วยเทคโนโลยีมีนวัตกรรมที่ทันสมัยและเจ้าหน้าที่ทำงานเชิงรุกฉับไวให้บริการอย่างเต็มกำลัง โดยมีการริเริ่มพัฒนาระบบงานสู่ความยั่งยืนและเป็นเลิศจนเป็นที่ยอมรับและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและนำแนวทาง GECC มาพัฒนาต่อยอดให้เป็นศูนย์ราชการสะดวก ซึ่งมีภารกิจงานรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์โดยให้บริการนอกเวลาราชการสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ไม่หยุดพักเที่ยงและให้บริการออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมีความโดดเด่นกว่าหน่วยงานอื่นมีระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงศูนย์ดำรงธรรมได้อย่างสะดวก มีรถศูนย์ดำรงธรรมเคลื่อนที่เร็วเตรียมพร้อมให้บริการ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการสตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชนจัดพื้นที่ให้มีความเหมาะสมในจุดที่สำคัญหรืออันตรายให้เป็นไปตามหลักสากล มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตรายและอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการประชาชนเช่นน้ำดื่มเก้าอี้นั่งพักรอ ไวไฟฟรี คอมพิวเตอร์เป็นต้น มีห้องน้ำสะอาดและถูกสุขลักษณะสำหรับประชาชนและห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีกิ่งมีไฟเตือนเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือทันที มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรมมีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นคัดกรองผู้รับบริการให้คำแนะนำหรือช่วยเตรียมเอกสารเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการบริการและลดระยะเวลารอคอย มีจุดประเมินผลความพึงพอใจทั้งแบบเขียนและสแกน มีป้ายเตือนพื้นที่ราชการเขตปลอดบุหรี่ มีฉากกั้นและเจลล้างมือไว้ให้บริการ มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงได้ตามกฎกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ วิเคราะห์ผลสำรวจและนำไปออกแบบระบบการให้บริการ มีการเพิ่มช่องทางแบบออนไลน์ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองผู้รับบริการรวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน มีการประชุมค้นหาปัญหาอุปสรรคของการให้บริการที่เกิดขึ้นและคาดว่าจะเกิดขึ้นและนำไปแก้ไขปรับปรุงมีการบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสอดคล้องกับทรัพยากรที่มีจำกัด โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็นและจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมในการให้บริการคิดค้นแสวงหาแนวทางใหม่ทำให้เกิดการปรับปรุงการให้บริการสามารถตอบสนองปัญหาความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เก็บข้อมูลงานบริการหลักในรูปแบบดิจิทัล มีการปรับปรุงงานบริการให้มีขั้นตอน ระยะเวลาลดลง มีการเพิ่มช่องทางของการให้บริการโดยให้มีความเชื่อมโยงกัน มีงานบริการที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากงานบริการหลัก ได้แก่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ งานจิตอาสา งานบริการรับส่งกลับบ้าน และไปติดต่อหน่วยงานอื่น มีการใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุงการให้บริการหรือสร้างบริการใหม่ การดำเนินการยกระดับศูนย์ราชการสะดวกตามแนวปฏิบัติที่ดีดังนี้ มีการให้บริการเชิงรุกสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงบริการได้ง่าย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเครือข่ายความร่วมมือบูรณาการเป็นศูนย์อำนวยการร่วมอำนวยความสะดวกให้บริการประชาชนณจุดเดียว มีการสร้างนวัตกรรม และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อลดภาระให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชน ทั้งเรื่องระยะเวลาขั้นตอน และค่าใช้จ่าย ชีวิตมีปัญหาไม่มีทางออกบอกศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีช่วยได้